ทางอย.ได้ออกมาเตือนว่าใครที่ทานยาแก้ไออยู่ตอนนี้ให้หยิบมาเช็คด่วนเลยค่ะ ยิ่งคุณอยู่ในจังหวัดกรุงเทพปทุมธานีนนทบุรี และเขตปริมณฑลยิ่งต้องระวัง เพราะตอนนี้ยาแก้ไอปลอมกำลังระบาดอย่างหนัก ซึ่งกลโกงของผู้ผลิตรายนี้นะคะ เขาจะขอสถานที่ผลิตยาที่แบ่งบรรจุยา และที่เก็บพวกขวดบรรจุภัณฑ์ต่างๆเนี่ยแยกกัน โดยทางผู้ผลิตเขาจะผลิตยาที่หนึ่งแล้วย้ายไปบรรจุอีกที่หนึ่งโดยจะมีการเปลี่ยนสถานที่ในการผลิตยาไปเรื่อยๆทำให้ยากต่อการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งยี่ห้อและล็อตการผลิตวันเดือนปีที่ผลิตโบโชว์ให้เห็นอย่างในภาพนี้เลยนะคะ การเข้าจับกุมสถานที่ผลิตยาแก้ไอปลอมในวันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าโรงงานมีการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐานไม่มีความปลอดภัย เราเองนะคะในฐานะผู้บริโภคไม่รู้เลยว่ายาแก้ไอที่อยู่ในมือนั้นมีส่วนผสมตรงกับฉลากที่ระบุหรือไม่ ทานไปแล้วนอกจากจะไม่หายยังทำลายสุขภาพอีกด้วยค่ะ เรื่องยานะคะไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่ได้ยินคนนั้นคนนี้บอกว่าไปซื้อยาตัวนั้นตัวนี้มาทานแล้วจะหายแล้วจะดีขึ้น เพราะเรานะคะก็เจอเคสแพ้ยามาเยอะแล้ว ทานยามาผิดก็นักต่อนักค่ะ จึงอยากจะฝากเตือนนะคะ เวลาที่ซื้อยามาทาน ต้องซื้อจากร้านที่มีเภสัชกรตัวจริง เป็นคนจ่ายยา และให้คำแนะนำในการใช้ยาเท่านั้นค่ะ